POCO X หก และ POCO X หก Pro กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คาดว่าจะมีการรีแบรนด์มาจาก Redmi Note สิบสาม Series เหมือนเดิม ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Redmi Note สิบสาม Series ไปหมาดๆนะครับ ก็มีข่าวข่าวถึงรุ่นใหม่นะครับ จะเป็นการรีแบรนด์ในเครือญาติของ POCO หลุดออกมาตามธรรมเนียมนะครับ เพราะปกติแล้วนะครับ Redmi Note Series เนี่ยบางรุ่นจะมีการเปิดตัวเฉพาะในประเทศจีนที่ถูกนำมาแต่งหน้า แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อนะครับเป็น POCO อยู่เป็นประจำเลยทีเดียว และในส่วนนี้ก็เป็นคิวของ POCO X หก นะครับ รวมถึง X หก Pro ด้วย เพราะมีการหยิบเอา Redmi Note สิบสาม อาร์ Pro และ Note สิบสาม Pro Speed Edition นะครับ มาวางจำหน่ายในแบบ global ด้วย โดยอาจจะใช้ชื่อว่า POCO X หก นะครับ โดยเป็นการนำรุ่นของ Redmi Note สิบสาม อาร์ Pro มารีแบรนด์ขายทั่วประเทศนั่นเอง โดยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เราได้มานะครับ ในส่วนของ Redmi เนี่ยมีการไปในทิศทางเดียวกันแล้ว แล้วก็ในเรื่องของสเปคหลายๆตัวเนี่ยก็ให้ความน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ทั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วนะครับ ที่เจ้าตัว POCO X หก และ X หก Pro เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับ และตอนนี้ POCO Official Store ในประเทศไทยก็เริ่มมีการปรับราคาของทั้งสองรุ่นเนี่ยขึ้นมาถึง สามพัน บาทนะครับ ใครที่กำลังรอรุ่นนี้อยู่เนี่ยก็เตรียมได้เลยนะครับ ในส่วนของ POCO X หก ก็คือ Redmi Note สิบสาม นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เขาบอกว่า POCO X หก ก็คือ Redmi Note สิบสาม อาร์ Pro นะครับ แล้วก็ POCO X หก Pro ก็คือ Redmi Note สิบสาม Pro Speed Edition นั่นเอง และนี่คือข้อมูลที่เรามาฝากกันสำหรับแฟนๆ POCO ครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย